สวัสดีค่ะนักเรียน มาเจอกับครูนิดอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราในตอนที่สองนะคะ ซึ่งในวิดีโอที่แล้ว นักเรียนได้รู้จักมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตรามาแล้วว่า มีทั้งหมดสี่แม่นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมไปอีกนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องนี้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง นักเรียนสามารถสรุปความรู้เรื่องคำในมาตรากง กลม เกย เกลได้นะคะ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถนำคำมาตรากง กลม เกย เกลมาใช้ในการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง ข้อที่สาม นักเรียนเห็นความสำคัญในการเขียนคำของมาตราตัวสะกดตัวเดียวได้นะคะ อันนี้ก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้ในตอนที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ตรงตัวกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวสะกดตรงมาตรามีอยู่สี่มาตราคือ แม่กง ได้แก่คำที่มีงองูเป็นตัวสะกดอย่างเช่น ช้าง ข้าง เคร่ง ยาง เป็นต้นนะคะ อันที่สอง แม่กลม ได้แก่คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่น กล้าม สาม แย้ม สุ่ม เป็นต้น อันที่สาม แม่เกย ได้แก่คำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เช่น คล้าย เคย คุย โรย เป็นต้นนะคะ อันที่สี่ แม่เกิล ได้แก่คำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เช่น ดาว แก้ว เร็ว เหว เป็นต้นนะคะ คุณครูนิดอยากให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น ก็เลยอยากให้เด็กๆเนี่ยไปดูวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสระอัว ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิดีโอเลยค่ะ
ที่ตรงตามมาตรา ได้แก่ แม่กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกิล ซึ่งทั้งสี่มาตรานี้มีตัวสะกดเพียงตัวเดียว และออกเสียงตามตัวสะกดนั้นๆ มาเริ่มที่มาตราแรก มาตราแม่กง มีงองูเป็นตัวสะกด เช่น ยาง อ่านว่า ยาง เด็กๆลองมาดูคำในมาตราแม่กงกันนะคะ คำแรก กางเกง อ่านว่า กางเกง ระฆัง อ่านว่า ระฆัง เสียงดัง อ่านว่า เสียงดัง ร้องเพลง อ่านว่า ร้องเพลง อึ่งอ่าง อ่านว่า อึ่งอ่าง นอกจากนี้ มาตรากงยังมีคำอื่นๆที่สะกดด้วยงองูอีกมากมาย เช่น โขลงช้าง ลำคลอง ท้องทุ่ง ทองคำ สีเหลือง มะเฟือง ถัดมาเป็นมาตราแม่กม จะมีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่น ชุมนุม อ่านว่า ชุมนุม เรามาลองดูคำในมาตราแม่กมกันค่ะ แก้ม อ่านว่า แก้ม กลม อ่านว่า กลม ขนม อ่านว่า ขนม ฉลาม อ่านว่า ฉลาม มะขาม อ่านว่า มะขาม นอกจากนี้คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดยังมีอีกมากมาย เช่น สนาม คำถาม ดื่มนม ยิ้มแย้ม ซ่อมแซม กลมกล่อม ต่อมาเป็นมาตราแม่เกย จะมียอยักษ์เป็นตัวสะกด เช่น เลย อ่านว่า เลย มาดูคำในมาตราแม่เกยกันค่ะเด็กๆ โวยวาย อ่านว่า โวยวาย เจ้าชาย อ่านว่า เจ้าชาย สร้อย อ่านว่า สร้อย อร่อย อ่านว่า อร่อย ม้าลาย อ่านว่า ม้าลาย นอกจากนี้ยังมีคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดอีกมากมาย เช่น พลอย ค้าขาย สบาย บ่ายคล้อย ปุยฝ้าย อุ้ยอ้าย อะอะเด็กๆคะ แต่มาตราแม่เกยจะต้องมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเท่านั้น ยกเว้นคำที่มีสระเอียไม่ใช่แม่เกย เช่น เสีย เปีย เหล่านี้ไม่ใช่คำในมาตราแม่เกยนะจ๊ะ ต่อมามาตราแม่เกิลจะมีวอแหวนเป็นตัวสะกด เช่น กาว อ่านว่า กาว มาดูคำในมาตราแม่เกิลกันค่ะ ดาว อ่านว่า ดาว แก้ว อ่านว่า แก้ว มะพร้าว อ่านว่า มะพร้าว ตะหลิว อ่านว่า ตะหลิว ข้าวเหนียว อ่านว่า ข้าวเหนียว นอกจากนี้คำในมาตราแม่เกิลยังมีอีกมากมาย เช่น แพรวพราว ชาวนา สีเขียว แวววาว เจ้าสาว ซีอิ๊ว อะอะเด็กๆคะ มาตราแม่เกิลต้องมีวอแหวนเป็นตัวสะกด ไม่ใช่คำที่มีสระอัวนะจ๊ะ เช่น ตัว กลัว เหล่านี้ไม่ใช่คำมาตราแม่เกิลค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เข้าใจมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรามากขึ้นหรือยัง รวมถึงสระอัวที่มีตัววอแหวนซึ่งไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ แต่เป็นสระนะคะ ทีนี้เรามาดูใบงานกันค่ะ ใบงานอย่าลืมว่าเด็กๆจะต้องเขียนชื่อนามสกุล เลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ คำสั่งบอกว่าจงเขียนคำตรงข้ามจากคำที่กำหนดให้ ซึ่งคำตอบที่หามาจะต้องอยู่แค่สี่มาตราเท่านั้นนะคะ มีมาตราแม่กง มาตราแม่กลม มาตราแม่เกย แล้วก็มาตราแม่เกิลค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ คำว่าเหม็น คำว่าเหม็นตรงข้ามกับคำว่าหอมนะคะ ซึ่งคำว่าหอมจะอยู่ในมาตราแม่กลมนะคะ ถ้าเด็กๆทำงานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้ถ่ายรูปให้ชัดเจน และส่งไปที่ไลน์กลุ่มของแต่ละห้องนะคะ ไปที่อัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทยค่ะ แล้วอย่าลืมว่าให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนนะคะ อย่าเพิ่งใช้ปากกานะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนที่เรียนไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าเรื่องมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ